ด้วยคำสั่งของพระบิดา
ผมตกกระใจ พอยจน ต้องรับทมนทำเมีย
กระซิบอะไรหรอ
เปล่าจ้า
อ๋อ พูดดังๆเลยจ้ะพี่
พี่ขอ ปลาใสไม่ให้เสื่อมเสีย จะขอ พูดเคลียร์กล่าวใคร
ชื่นใจ
เป็นอะไรเนี่ย
เขาชอบอ่ะ เจ้าพี่ก็เอ้ยไม่เอากลางวงกลางปีกจะยั่วน้องอะไรเล่าไม่ต้องยั่วหรอก โอ้ เดี๋ยวก็ได้กันเอง
ไม่ธรรมดา พี่ซาดิส
บอม
หากอยากจะคิด เปลี่ยนคู่ ให้เธอจงย้ายที่อยู่
จะมาไล่ยังไงอ่ะ
เปลี่ยนไปหาคู่กล่าวใคร
เลย
พี่เลยแกล้งหยิกแก้มโยก เป็นไรจ๊ะทนไหวหรือเปล่าถ้าทนไม่ไหวไปข้างล่างเลยผิดพลาดก็ได้
มันจะบอกว่ามันซักกะสี อย่าทำอย่างนี้สิมันซักกะสีนะเนี่ย
ออมจ้า
ทนได้
นี่เธอใช้เสียงงี้ตลอดเลยปะเนี่ย
ไม่ใช่
ถ้าอยู่กับกูทั้งคืนกูรำคาญตายแล้วเสียงเงี้ย
หม่อมฉันอยู่กับตอนผู้ชายเสียงนี้จะเป็นตอนอยู่กับผู้ชาย
อ๋อ
ใช่ ทำได้ไหมคะ
พี่เลยแกล้งหยิก
โอ้ย
แก้มโยก
บ้าบอ
วิ่งไป ฟันศอก
จะพี่ว่าย
เตะซ้ำ ไหวไหมจ๊ะ
โอ้ ยไหวอยู่แล้ว ไหวสิ ทนได้อยู่แล้ว
เมื่อเธอยืนคอย ต่อยให้ขมำพี่อยากเอ่ยคำกล่าวใคร
ถอยแล้วเหรอ
ตบเตอเท้าตุบเย็นเตะอีกตับ
โอ้ยแม่งเอ้ย
ไม่ช้าเธอก็ตับแตกตาย ไหวไหมจ๊ะ
ไหว
แม้ไม่ได้รัก
ถ้าไหวจ้ะ
แต่ด้วยคำสั่งของพระบิดา
ไปเข้าหอจ้ะเข้าหอจ้ะไปเลยไปเลย
เฮ้ย โป้งเขาให้ เข้าหอม